สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้ คนลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าดีและโดดเด่นเป็นพิเศษเลย จะมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรที่ดีมาก เรื่องของการงานการเงินก็จะมีความคล่องตัวสูง เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองการค้าการขาย ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่ต้องการนะคะ รวมถึงการที่ในเดือนมีนาคมเองก็จะมีโอกาสได้อะไรดีๆ มีโอกาสได้สิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่ตั้งใจ มีโอกาสที่จะได้อะไรเข้ามาอย่างฟลุกๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เป็นในเรื่องของการเงิน การมีคนช่วยเหลือสนับสนุน มีคนอุปถัมภ์ มีคนเกื้อหนุน เรียกว่าเป็นเดือนที่ดวงเปิดนะคะ จะมีโอกาสดีๆ มีช็อตเด็ดๆ มีช็อตเฮงๆ ในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณที่ตอนนี้โคจรทับลัคนาอยู่ ก็เริ่มเดินหน้าแล้วตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ดาวอังคารที่ตอนนี้โคจรอยู่ในภพการเงินของคุณ ก็จะเริ่มเดินหน้าจะเริ่มเดินเป็นปกติด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนมีนาคมวันที่ 13 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เรื่องของการงานการเงินก็จะมีเกณฑ์ที่ได้ดังใจมากขึ้น ประกอบกับว่าในช่วงเดือนมีนานะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มันจะมีคู่อสีติธาตุ2คู่ หรือดาวคู่ธาตุ2คู่ ที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ แล้วก็ยังสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการมีคนช่วยเหลือสนับสนุน มีคนเกื้อหนุนด้วย คู่แรกก็คือพระอาทิตย์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟ อยู่ในภพกรรมะภพการงานของคุณนะคะ ดาวคู่นี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดาวคู่ธาตุไฟ แต่ในเมื่อเขาเป็นดาวคู่อสิติธาตุเขาส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้จังหวะการงานเนี่ยมันจะเหมือนมีการกระตุ้นนะคะ จะมีทิศทางที่ดีขึ้น มีความร้อนแรงมากขึ้น สิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวัง มันจะเข้าสู่จังหวะที่เดินหน้าทำให้เรื่องของการงานก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น โดดเด่นมากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ และพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวของความก้าวหน้า เป็นดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง เรื่องของการงานที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ เรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมันก็จะมีเข้ามานะคะ การที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ที่มันเพิ่มมากขึ้น เรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่มันมีการขยับเดินหน้านะคะ แต่อาจจะยังมาแค่ครึ่งทางนะ เพราะว่าพระอาทิตย์ในราศีกุมได้ตำแหน่งประ มันจะมีอุปสรรคปัญหามีโจทย์ยากเข้ามาให้คุณแก้ด้วย พร้อมกับตำแหน่งหน้าที่การงาน พร้อมกับภาระความรับผิดชอบที่มีเข้ามามากขึ้นนะคะ ส่วนดาวอีกคู่หนึ่งซึ่งจะส่งผลดีมากๆในช่วงครึ่งเดือนแรก และถือว่าเป็นคู่ที่ส่งผลดีที่สุดในเกณฑ์ชะตาของคุณในช่วงเดือนมีนาคมเลยก็ว่าได้ ก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์ที่ได้เกณฑ์อาศีติร่วมธาตุนะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำโคจรมาอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ ปีหนึ่งมีแค่รอบเดียวนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากในเรื่องของการทำเงินทำกำไร เพราะว่าดาวศุกร์เอง ดาวประจำตัวของคุณ ในช่วงที่เขาอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาได้ตำแหน่งมหาอุด แปลว่ายิ่งใหญ่ แปลว่าโดดเด่น หมายความว่าในช่วงเดือนมีนา มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ มีเกณฑ์จับเงินก้อนในช่วงเดือนมีนานี้นะคะ แล้วก็การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพหลักอาชีพเสริม โอกาสดีๆในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร โอกาสดีๆในหน้าที่การงาน ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ในช่วงที่ดาวพุธกับดาวศุกร์เขากุมกันอยู่ในราศีมีน เรียกว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ของการพูดจาเป็นเงินเป็นทองอยู่ไกลๆด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวของการสื่อสาร เป็นดาวของการพูดคุยเจรจา เป็นดาวของการค้าขายด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกตอนที่ดาวพุธกับดาวศุกร์เขาได้เกณฑ์อาศีติร่วมธาตุซึ่งเป็นเกณฑ์ที่โดดเด่นมากเข้มแข็งมากนะคะ เป็นเกณฑ์ที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้นะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าคุณมีการเจรจาต่อรอง มีการงานอะไรที่อยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำอยากจะไปคุยในเรื่องของการงานการเงิน ติดต่อประสานงานการงานสิ่งใดที่มันมีความสำคัญ มีเรื่องของเงินก้อนใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ติดต่อกับคนที่มี power สูงกว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีและโดดเด่นมากนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีภาษีดีกว่าด้วยนะคะ ในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของความคิดที่มันเกี่ยวข้องกับการงาน การค้าการขาย การหาผลประโยชน์ หาผลกำไร หรือการมองหาช่องทาง มองหาลู่ทางทำเงินใหม่ๆ เข้ามาให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธเนี่ยเขาจะส่งกระแสถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในลัคนาของคุณด้วย เพราะว่าเขามากุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งตอนนี้ดาวศุกร์แลกเรือนกับดาวพฤหัสอยู่นะคะ ดาวพุธกับดาวพฤหัสเขาก็เลยส่งกระแสถึงกันได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ไอเดียในเรื่องของการงานการค้าการขาย การหาเงินหากำไรเข้ามาให้กับตัวเอง หรือหาช่องทาง หาลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน จะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์โดดเด่นมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้ มีช็อตเด็ดในเรื่องของการงานเข้ามา จากการที่คุณมองเห็นช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการงานการเงินมองเห็นว่าต้องไปช่องไหนยังไงต้องทำอะไรแบบไหนยังไงมีวิธีการจัดการเรื่องราวแบบใหม่ๆเข้ามานะคะก็จะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นรวมถึงในเรื่องของการติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านายการขอความช่วยเหลือการขอความร่วมไม้ร่วมมือ หรือการขอการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายจากคนที่ใกล้ชิดคนที่สนิทสนมกันมากๆคนที่มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังถึงแม้ว่าดาวศุกร์กับพระอาทิตย์เขาจะย้ายตำแหน่งทั้งคู่สลับเรือนกันพระอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนไปกุมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่สมพลเป็นคู่ดาวที่มีกำลังมากเหมาะกับการทำเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะคะส่วนดาวพุธเองก็ถอยหลังเดินกลับมาอยู่กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลเช่นกันนะคะแต่เขาจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ มันจะมีเกณฑ์ปะทะกันสูงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่เอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องของการพูดคุยเจรจาจะมีลักษณะของการที่มีความกลมเกลียวมากกว่า มีการประนีประนอมมีการพูดคุยเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายมากกว่าแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคแล้วก็เป็นเรื่องของการทำตามเป้าหมายทำตามสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้โดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะคะโดยที่ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาและอุปสรรคที่จะมีเข้ามา แล้วก็ด้วยความที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้วดาวอังคารก็เริ่มเดินหน้าเช่นกันดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยปัญหาอะไรต่างๆที่มีเข้ามาก็จะได้รับการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเรื่องของการที่มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนก็จะมีเข้ามามากขึ้น คนที่เคยติดต่อพูดคุยเจรจาเรื่องของการงานที่ยังเงียบๆเหมือนหายไปห่างๆกันไปในเรื่องของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาเก่าๆที่เงียบๆกันไปก็จะเริ่มทยอยกลับกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นเรื่อยๆตลอดช่วงเดือนมีนาคมเลยการงานอะไรที่เคยไปติดต่อไปพูดคุยไว้แล้วอาจจะยังเงียบๆอยู่หรือการงานอะไรที่คุณริเริ่มทำลงไปบ้างแล้วแต่ยังไม่สำเร็จยังไม่เป็นผลหรือยังไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ช่วงมีนาคมนี้ ไปติดต่อพูดคุยไปเจรจาไปดำเนินงานให้มันมีผลก้าวหน้าที่ดีไปดำเนินงานต่อได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีผลตอบรับที่ดีในเรื่องของการงานกลับมา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือคนที่อาจจะเงียบๆห่างๆหายๆกันไปช่วงเดือนมีนานี้สามารถที่จะไปจีบๆกลับมาได้เลยนะคะ จะทำให้มีผลดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมีโอกาสฟลุกๆในเรื่องของการงานตามกลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะมีเกณฑ์ฟลุกๆมีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการงานเข้ามานะคะส่วนลาภลอยในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะตามมาหลังจากการงานอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่14มีนาคมเป็นต้นไปนะคะก็จะมีเกณฑ์ดีเหมือนเช่นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพียงแต่เนื้อหารายละเอียดมันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผลักดันเป้าหมายผลักดันเรื่องของการงานสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมุ่งหวังสิ่งที่คุณตั้งใจให้เป็นไปตามต้องการนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ที่กุมอยู่กับดาวศุกร์แล้วก็ราหูในภพลาภะเนี่ยเขาส่งผลดีมากส่งอิทธิพลมากในเรื่องของการมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็ให้คุณค่ามากในเรื่องของการที่จะสู้เพื่อเป้าหมายที่มีอยู่และการที่พระอาทิตย์กับดาวศุกร์เขากุมกันอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสเนี่ยก็จะหมายถึงการมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนด้วยเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะให้ความไว้ใจให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้การสนับสนุนมากขึ้น เรื่องของการงานก็จะมีทิศทางที่ก้าวหน้ามากขึ้นด้วยสามารถที่จะทำเรื่องที่มันใหญ่เรื่องที่มันสำคัญได้มากขึ้น ในเรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีภาษีดีกว่าแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเรื่องของการที่จะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จตามที่ต้องการตามที่เซตเอาไว้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้จะมีเกณฑ์ดีมากกว่านะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงผู้ใหญ่ดึงคนรอบตัวเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานเข้ามาช่วยเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณได้ทำให้เรื่องของการงานเรื่องของผลงานในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะมีเกณฑ์ดีแล้วก็มีเกณฑ์โดดเด่นสร้างชื่อเสียงสร้างผลกำไรที่ดีให้กับคุณได้และที่สำคัญเลยคือสร้างเครดิตได้มากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกด้วยนะคะจากการที่พระอาทิตย์กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลเขากุมกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในเรื่องของการงานนะคะการที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่กุมลัคนาของคุณอยู่ตอนนี้เดินหน้าแล้วทั้งคู่เรื่องของไอเดียแปลกใหม่ในเรื่องของการงานก็จะมีเข้ามามากขึ้นและการที่ในช่วงเดือนมีนาดาวอังคารที่โคจรนำอยู่หน้าลัคนาในภพการเงินก็เริ่มเดินหน้าแล้วเช่นกันดังนั้นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมุ่งหวังมันก็จะมีการผลักดันให้เดินหน้าได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินก็ต้องใส่ใจให้มากสักนิดนึงในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องใส่ใจให้มากสักนิดนึงเพราะว่าดาวพฤหัสเขากุมอยู่กับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูเป็นเรื่องของความแปรปรวนเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงดังนั้นสถานการณ์ภายนอกที่มันจะเข้ามากระทบสถานการณ์ที่คุณควบคุมไม่ได้ก็จะยังมีเข้ามาอยู่นะคะดังนั้นในเรื่องของความเสี่ยงอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไปเกินกว่าที่คุณจะรับได้หรือมีความเสี่ยงหรือการลงทุนอะไรที่ดูแล้วไม่น่าจะคืนทุนในระยะเวลาอันใกล้หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะคะ เรื่องของการงานในช่วงเดือนมีนาก็ยังคงเหมาะกับการงานประเภทที่ทำเร็วจบเร็วรีบทำรีบจบแล้วก็เดินหน้าต่อกับโครงการต่อไปแบบนี้ก็จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าด้วยนะคะเพราะว่าการงานอะไรที่มันมีความยืดเยื้อยาวนานมันจะมีปัญหาในเรื่องของคนปัญหาในเรื่องของรายจ่ายประเภทเบี้ยหัวแตกรายจ่ายที่มันไม่คุ้มค่ากับเงินลงทุนหรือรายจ่ายประเภทที่มันไม่สมเหตุสมผลเข้ามาได้นะคะอาจจะมีเรื่องของการจ่ายมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยอันนี้ต้องระวังกันให้มากๆแล้วก็ในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆช่วงครึ่งปีแรกก็ยังต้องเซฟตัวเองให้มากอยู่นะคะสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินของประเทศของโลกยังไม่เสถียรมากพอนะคะยังมีเรื่องที่จะต้องดูตามทิศทางดูตามแนวโน้มการตลาดดูตามสถานการณ์รอบๆตัวหรือในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณอยู่ดังนั้นในเรื่องของการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายส่วนตัวหรือเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ขอให้เน้นความคุ้มค่าเป็นหลักนะคะแล้วก็อย่าเสี่ยงโดยไม่จำเป็น เรื่องของการที่จะเป็นหนี้เป็นสินในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็เบาๆสักนิดนึงนะคะถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเป็นหนี้เป็นสินเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความเครียดมีความกดดันในเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งปีแรกได้ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนายังมีเกณฑ์ช็อปกระจายอยู่นะคะถ้าคุณจะซื้อหาเครื่องมือเครื่องใช้ ซื้อหาเฟอร์นิเจอร์หรือซื้อหาอะไรเข้าบ้านเนี่ยช่วงเดือนมีนาก็ใส่ใจในเรื่องของราคาในเรื่องของเงินในกระเป๋ากันสักนิดนึงนะคะดูเรื่องของความคุ้มค่าดูเรื่องของความจำเป็นก่อนเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะซื้อหามาเพราะความชอบซื้อหามาเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ของมันต้องมีแบบนั้นนะคะอาจจะทำให้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเกินตัวเกินพอดีไปบ้างในช่วงเดือนมีนาซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระวังต้องดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถ้าท่านใดที่มีคู่ค้าลูกค้ามีหุ้นส่วนมีคนที่ทำงานด้วยกันมานานคนที่อาจจะร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันมานานนะคะช่วงเดือนมีนานี้ก็ขอให้ดูแลระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งบางทีเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะคะแต่เขาอาจจะมีปัญหาการเงินอยู่แล้วก็มาดึงให้การเงินของคุณเนี่ยติดขัดล่าช้าได้ซึ่งตรงจุดนี้ก็ต้องดูแลระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยขอให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการสื่อสารไว้บ้างนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาเป็นช่วงที่ยังมีอาการหัวร้อนง่ายอยู่นะคะยังมีเกณฑ์ที่จะลุแก่อารมณ์บันดาลโทสะมีเกณฑ์ที่จะวิวาทะกับคนใกล้ชิดคนรอบตัวคนที่เจอหน้ากันทุกวันได้ง่ายอยู่นะคะดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาเลือกใช้คำพูดให้ดีเรื่องของการงานมันจะได้ราบรื่นไม่มีความติดขัดไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายเข้ามาให้คุณปวดหัวนะคะ ในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะเป็นช่วงที่โชคลาภเด่นทั้งในแง่ของโชคลาภความสำเร็จในแง่ของโชคลาภที่มันมาเป็นตัวเงินโดยตรงด้วยนะคะแต่โชคลาภเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการที่มีคนช่วยเหลือสนับสนุนมีคนให้ความเกื้อหนุนก่อนนะคะมีโอกาสได้ลาภลอยทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแต่ลาภลอยทางการเงินเนี่ยมันมักจะมาจากการงานก่อนนะคะมีการงานนำมาก่อนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงเดือนมีนาเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้การงานที่คุณให้ความใส่ใจให้ความสำคัญกับมันมากๆเพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเบากันได้ก็เบาๆกันสักนิดหนึ่งนะคะเล่นเพื่อความสนุกสนานก่อนดีกว่าอย่าไปเน้นมากจนเกินไปเพราะว่าช่วงนี้มีดาวศุกร์กับราหูดาวคู่ลุ่มหลงกุมกันอยู่ในภพลาภะนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะจะเพลินง่ายถ้าตั้งอกตั้งใจเล่นโฟกัสกับมันมากเกินไปจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะแต่ถ้าเล่นขำๆจะมีเกณฑ์ดีให้ลุ้นมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ดาวอังคารยังคงตรีโกณกับดาวเสาร์อยู่นะคะดาวอังคารยังคงอยู่ในราศีมิถุนราศีธาตุลมตรีโกณกับดาวเสาร์ในภพกัมมะซึ่งเป็นราศีกุมราศีธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะยังส่งกระแสถึงกันได้อยู่แล้วดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความใจร้อนทำให้ในช่วงเดือนมีนาคมยังมีเกณฑ์ที่จะหัวร้อนง่ายมีเกณฑ์ที่จะมีความใจร้อนมีเกณฑ์ที่จะสปาร์กง่ายจุดติดง่ายอยู่นะคะดังนั้นเวลาที่จะขับรถขับราเวลาที่จะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้เดินทางไกล เน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะระวังอุบัติเหตุจากความใจร้อนอุบัติเหตุจากความเร็วกันให้มากด้วยนะคะเราก็อยากให้ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันไว้ด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาเรื่องของอุบัติเหตุจากความใจร้อนอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับอุบัติเหตุจากการที่เลินเล่อเผลอไผล หรืออุบัติเหตุจากเรื่องของการบันดาลโทสะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นก็ขอให้ใจเย็นๆใจร่มๆมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางแล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะระวังมีเรื่องตกอกตกใจบนท้องถนนมีอุบัติเหตุบาดเจ็บถึงกระดูกฟาดข้อต่อกล้ามเนื้อก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาก็ยังมีเกณฑ์เลือดตกยางออกกันได้อยู่นะคะดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังให้มากจะเดินจะเหินจะขึ้นลงบันไดก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะระวังจะตกจากบันไดตกจากที่สูงได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ระวังโรคจากความเครียดความดันโรคที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศเรื่องของการติดเชื้อนะคะ ช่วงเดือนมีนายังเป็นเดือนที่มีเรื่องของความเครียดความกดดันจากหน้าที่การงานอยู่นะคะดังนั้นก็อาจจะมีเรื่องของอาการไมเกรนเรื่องของอาการปวดหัวเป็นๆหายๆนอนไม่หลับอาจจะมีอาการเบลอๆมึนๆกันได้ก็ขอให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ และท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่ก็อย่าละเลยนะคะขอให้ดูแลกันให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะต้องรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกันอยู่นะคะระวังโรคจากกำเริบกันได้ ส่วนในเรื่องของความรักในช่วงเดือนมีนาคมก็ยังต้องดูแลใส่ใจกันอยู่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังคงกุมอยู่กับราหูที่อยู่ในภพลาภะนะคะดาวศุกร์กับราหูเวลาเขามาอยู่คู่กันในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ลุ่มหลง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีเรื่องของความคาดหวังนะคะมีเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลมีเรื่องของการอยากให้เขาทำตามสิ่งที่เราต้องการ เป็นช่วงที่มีเกณฑ์รักมากหวงมากอยู่นะคะสำหรับคนไม่โสดคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงที่ควรจะต้องเติมความสัมพันธ์นะคะทำให้ความสัมพันธ์มันเข้มแข็งมันแข็งแรงมันเติมความหวานมันหยอดคำหวานกันเข้าไว้นะคะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยมันมีความน่าอยู่มีความรื่นรมมากขึ้นเน้นสร้างทีมเวิร์กในบ้านให้มีความเข้มแข็งนะคะเรื่องของโอกาสดีๆในหน้าที่การงานเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรก็จะดีจะโดดเด่นไปด้วยนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องใส่ใจดูแลกันสักนิดนึงนะคะระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของการสื่อสารไว้บ้างเพราะว่าช่วงเดือนมีนาเป็นช่วงที่มีอาการหัวร้อนง่ายอยู่นะคะอาจจะมีความใจร้อนเวลาที่เขาทำอะไรที่มันไม่ได้ดังใจเราก็อาจจะมีความหงุดหงิดรำคาญใจอาจจะมีการวิวาทะกันขึ้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้เหมือนกันนะคะ และในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็คุยกันเยอะๆหน่อยนะคะสื่อสารกันให้มากๆทำความเข้าใจกันให้มากโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของการเงินจากเพศตรงข้ามได้นะคะซึ่งเพศตรงข้ามในที่นี้อาจจะเป็นคนที่บ้านของเราก็ได้หรือเป็นคนนอกบ้านของเราก็ได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสัมพันธ์เคลียร์กันให้ดีๆนะคะ ระวังจะมีปัญหาจากมือที่3หรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามานะคะ ซึ่งปัญหาที่ว่าอาจจะไม่ได้มาในแง่ของชู้สาวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของข่าวลือข่าวลวง มีป้าข้างบ้านคาบข่าวมาบอก แล้วก็เลยทะเลาะกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของความหึงหวงจากเรื่องจริงก็ได้นะคะ จากเรื่องของความเข้าใจผิดก็ได้ ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมก็ดูแลกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินกันนะคะ เช็คข่าวให้ชัวร์ก่อน เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังให้ชัวร์ก่อน แล้วค่อยคุยค่อยเคลียร์กันนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนมีนาคมถ้าจะให้ดี เน้นเรื่องของการงานก่อนจะมีภาษีดีกว่านะคะ จะมีโอกาสที่ก้าวหน้าโดดเด่นได้มากกว่า ส่วนเรื่องของความรัก ให้มันเป็นเรื่องรองลงไป เป็นสีสันของชีวิตก่อนนะคะ ถ้ามีคนที่คุยอยู่ด้วยก็คุยกันต่อไปก่อน เล่นเกมยาวต่อไปก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมยังมีโอกาสที่จะถูกเพศตรงข้ามเบียดเบียนในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของทรัพย์สิน มีโอกาสที่จะกลายเป็นเจ้าบุญทุ่มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้อยู่นะคะ ดังนั้นถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องของความรักมากเกินไป ก็อาจจะทำให้หลุดโฟกัสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน แล้วมีปัญหาตามมาได้นะคะ ในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวศุกร์กับราหูเข้ากุมกันอยู่จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม มันจะทำให้คุณมองโลกผ่านแว่นสีชมพู จะทำให้มองเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจนถ่องแท้เท่าที่ควรนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักช่วงครึ่งปีแรกนี้ เล่นเกมยาวไปก่อนนะคะ ดูให้ลึกดูให้ชัวร์ก่อนว่าคนที่เข้ามาคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยดีจริง โสดจริง ชัวร์จริง พร้อมที่จะมาสนับสนุน พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันจริงๆนะคะ เดือนมีนาคมนี้เป็นช่วงที่ดวงเปิดแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยคิดสิ่งใดทำสิ่งใดมันก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้น มุ่งหวังสิ่งใดตั้งเป้าเรื่องอะไรไว้ก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จตามที่ต้องการมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆ มีโอกาสจับเงินก้อนกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ